โอ้ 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 เฮ้ยรอบนี้ชายก็ออกมาจากประตูมิติแฮะ ทำไมไม่หล่นมาจากท้องฟ้าน่ะ
อืม
เอ๊ งงจังปกติทุกที่ชายเกิล ไม่ได้ออกจากประตูมิตินี่นะทุกที่ประตูมิติตรงนี้มันจะเป็นสัตว์ประหลาดออกมา ทุกคนทุกคนคิดว่ายังไงนะทำไมรอบนี้ชายเกิลออกมาจากประตูมิติ เอ๊ะ
อืม
หรือว่า
ไงนี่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 ชายเกิลอ้าวชายเกิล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 เธอโผล่มาแล้วเหรอฉันรอนานมากเลยนะนี่นี่ฉัน
เออ
ก่อนฉันจะว้ามาที่นี่ฉันพก นี่มันด้วยนี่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 ลูกโป่งลูกโป่ง
เออเธอจะมาเล่นสงกรานต์เหรอ
โอ้สงกรานต์ very good อะไรนะ
เออเห็นเธอถือลูกโป่งน้ำมาก็คิดว่าเธอจะเล่นสงกรานต์
โอ้ยนี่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 ฉันพกน้ำยาเปลี่ยนสภาพ มาด้วย
เปลี่ยนสภาพเอามาเปลี่ยนสภาพอะไร
ก็เปลี่ยนตัวบุคคลไงแต่ว่ามันมีผลกับฉันอย่างเดียวนะ
เอ๋เธอจะทำอะไรนะเธอจะเป็นอะไร
นี่นี่เดี๋ยวจะทำอะไรเล่น นี่ตอนนี้น้ำจะเป็นปกติอยู่นะฟุ๊บเห็นไหมเฟิ๊บเห็นไหมเออนี่นี่คือใคร
บันนี่ไงจะใครล่ะ
อีกรอบหนึ่งจับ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  นี่คือใคร
อ่ะก็ยังบันนี่ไงจะใครล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองโยนน้ำยาเปลี่ยนสภาพลงไปดูนะชุบ
โยนลงไปในน้ำเหรอ โอ้
อ่าได้ยินเสียงฟึ่งไหมเมื่อกี้ฟึ่งฟึ่ง
ได้ยินสิ
หลังจากนั้นมันก็จะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ
โอ้ฝลอง
ไม่ใช่ฟ้าร้องธรรมดานะโอ้เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ ฟ้าผ่า โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้
ฟ้าผ่าลงในน้ำยาเปลี่ยนสภาพของบันนี่แล้วเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวบันนี่จะทำมาดู
โอ้โอ้แผ่นดินไหวโอ้ไหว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 โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้จะตายก่อนไหมเนี่ย
โอ้โหโอ้ โหมันจริงบันนี่นะไอ้
เฮ้ย
โอเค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 
โอ้โอ้
ฟืบกระโดดลงไปน้ำยาเปลี่ยนสภาพ
โอ้โอ้ ไม่เห็น
แง่บันนี่ล่องหน
เออ
ชุบ เป็นไง เท่ไหม
เออ ฉันล่องหนอยู่กับไม้น่ะ
<laughs> นี่เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปอีกรอบเผื่อจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นอะชับ
เจอ ถ้าฉันลงไปด้วยฉันจะเปลี่ยนไหมน่ะ
ก็บอกว่าเป็นแค่บันนี่คนเดียวไง
ว้าว
เออจะเดิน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  <laughs> เป็นไงบันนี่เป็นไง
ว้าวเธอไม่ใช่บันนี่อีกต่อไปแล้ว
รอบนี้บันนี่เป็นตัวอะไรน่ะ
เอมันชื่ออะไรนะฉันจำชื่อมันไม่ได้น่ะ
กระดิ่งกุ้งกิ้ง
เอ
งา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 งดูหลอดอาหารสิใหญ่มากเลยนะ
ไอ้นี่มันเป็นสปริง
อืม นี่ด้านหลังมีอะไรน่ะ
เป็นสปริงต่างหากเป็นกล่องที่มีฝาเปิดน่ะ
โอ้เป็นรูปอะไรเนี่ย
หัวใจไง
อ่า เอาขาแขนมันนี่เป็นสปริงไปหมดเลยนะโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้สุดยอด เดี๋ยวลงไปอีกทีดีกว่าจะเป็นตัวอะไรเนาะจะฟับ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 
เออ แล้วเธอจะเป็นอะไรได้อีก
บุ๋ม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 
เออค่อยๆจมลงไปในน้ำ น้ำนี้เป็นน้ำอะไรกัน
นี่
โอ
มาแล้วต้องฉี่ต้องฉี่
้ อ่า
ต้องฉี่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 
โอ้น่ารักเชียว
ต้องฉี่ ต้องฉี่ต้องฉี่ต้องฉี่ สงกรานต์ต้องกรานต์ตุ้งตุ้งบังบังตุ้ง
เออ
เป็นไง ตอนนี้วันนี้เป็นกระต่ายอ่ะดูดูหูสะบัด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 
โอ้ เออสะบัดดุกดิกจะว่าไปกระต่ายนี่ก็น่ารักดีนะ
อ่ามันนี่เป็นสีอะไรเนี่ยตอนนี้ป๊บ
สีเหลืองไงหางสั้นเหมือนเดิมแต่ว่าขายาวกว่าเดิมนะ
ป๊บ สะบัดพริ้ว ว้าวตัวใหญ่กว่าเดิมด้วยจุ๊บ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 ชอบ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 
เอ้ ยเออ เธอดูเดินได้ไวขึ้นเดินขาไม่ปุ๊กปิ๊กน่ะ
ขาไม่ปุ๊กปิ๊กหลังใช้ก็เธอกำลังบูบี้ฉันอยู่นะ
มันน่ารักไงความขาปุ๊กปิ๊กเออฟันห่างนะบันนี่เธอต้องไปดัดฟัน
ดูฟันซี่ฉันจะเทะเธอนะงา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 งง อ่าต้องไปดัดฟันไม่เอาตัวนี้ไม่พอใจบายบาย
โอเคโอเค เออ โอ้ เธอจะเป็นอะไรอีก
เออดัดฟันมาแล้ว
ยาย
ดัดฟันแล้ว
เออเออเออโอ้ฟันเรียงสวย
แต่รู้สึกแปลกๆไม่มีหูอ่ะ
ตายอยู่ในปากเธองับปากเมื่อไหร่ใช่ก็เออจะตาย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 
งำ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  รู้สึกงงกับตัวเองเหลือเกินไม่มีสมองด้วยตอนนี้
เอ
อ่า
อมีแต่ฟันฟันเป็นหัว
เออเริ่มงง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 แล้วเนี่ยตอนนี้นะ
โอ
ฉันก็ฉัน้มีพันกี่ซี่นะ
โอ้นับไม่ถ้วนเลยฟันเยอะจัง
ตาด็อกเด็กด็อกเด็กด้วยดูดีดุงดิงดุงดิงตาชนกันเงอ
เออ
เออเหมือนคนปัญญาอ่อนเลยรู้สึกไม่มีสมองขึ้นมาทันทีเลยนะ
ตาลายหรือเปล่า
อืมฟันมีกี่ซี่เนี่ย
โอ้ฉันต้องนับฟันเธอแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่อ่ะนับครบหรือเปล่าไม่ค่อยมั่นใจ
เออมีสิบสี่คู
ฉัน่ ใช่เลย
มีทั้งหมดยี่สิบแปดซี่เออรู้สึกเริ่มนานๆเริ่มมึนเริ่มจำตัวเองไม่ได้รู้สึกไม่มีสมองก็เปลี่ยนตัวดีกว่าฟึม
เออ โอ้โอ้เธอจะเป็นอะไรขึ้นมาอีก
โอ้ยจะมีใจอะไรกันเนี่ยอ้อตายแล้วไอ้ฉันคือใครเนี่ยฉันเป็นหมีแล้วนะเนี่ยอ้าชายเก้าไม่ได้เจอกันนานว่าไง
ว้าว อ๋อนี่เป็นหมีหรือบันนี่น่ะ
อ้าฉันเป็นหมีอ้าวบันนี่เนี่ยอ้าเริ่มงงอ้าสับสน
เออเออมาให้งงแล้วก็จากไป ว้าว ตายแล้วโอ้ฮักกิวักกี้ฮักกิวักกี้ฮักกิวักกี้
วักกี้กี้
โอ้โอ้
วักกี้วักกี้
โอ้แต่นี่เป็นบันนี่นี่นาก็ไม่ได้น่ากลัวหรอกโอ้
เอ้ ยบันนี่ไงเออ
โอ้โอ้
กระพริบได้ด้วยเอ้ยกระพริบกระพริบเออ
เอ๊ะ เออพร้อมหายตัวตลอดเวลา
อาจารย์ก็บันนี่เองนะ
ว้าวเหมือนจริงมากเลยนะน้ำยานี้มันเจ๋งแฮะ
เออฉันว่าตัวนี้สูงไปหน่อยฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเอ้ย
อ่าโอ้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  ดำดิ่งลงไปในน้ำ โอ้โอ้ เอ๊ะบันนี่เป็นหลายตัวแล้วนั้นเนี่ย อยากรู้จังว่าบันนี่จะหยุดที่ตัวไหน เย้ยกระสือโอ้ เอ๊ะ เฮ้ย กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งเออโอ เอ๊ะมาให้เห็นแวบเดียวเท่านั้น
เอ้
แต่ดีแล้วที่มาแค่แวบเดียว
ยว่ายน้ำไม่ได้ เออโลกมืดมากเลยนะตรงนี้นะ
โอ้
เอ้ย
เออบันนี่ฉันว่าเธอน่าจะได้รับยามากเกินไปนะตอนนี้จนเธอช็อกไปแล้วน่ะ เออบันนี่ โอ้ฉันก็ว่าทุกคน อย่าทำอะไรเกินขนาดแบบบันนี่นะ ตอนนี้บันนี่น่าจะช็อกไปแล้วจริงๆนะโอ้ตายแล้วตายแล้ว น้ำนี้ฉันก็ไม่กล้าลงไปเลยนะลงไปแล้วจะเป็นแบบบันนี่ไหมเนี่ยร่างเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนแบบช็อกแล้วร่างบันนี่อยู่ไหนน่ะ โอ้อะไรขึ้นมา เออมองไม่ค่อยจะชัดโอ้โอ้มันเร็วมาก เอ๊ยยังเป็นบันนี่อยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นปีศาจไปแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยบันนี่ฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วโอ้โหรอบนี้เธอเปลี่ยนได้เหมือนจริงเสมือนจริงสุดๆเลยโอ้
โอ้ให้ตายเลยเอ้ยเริ่มมึนหัว มึนหัวจังเลยแฮะ
ยบันนี่เธอจัดการฉันทำไม
เออ เออตายแล้วเออมึนหัว
เอ้า
ไอ้
ทำไมมีบันนี่สองตัวไหนคือบันนี่
เออ ฮะฮะ
มันบันนี่เป็นเช
ฮะ ฮะ
เช
อะ
เช
อะฮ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 ะ
เช เชฉลามหรือลิง
ฮะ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  ชิว
อ้าว
โอ้ย ให้ตายเถอะน้ำยาหมดฤทธิ์แล้วแน่เลยชายก็ทำไมจะมานอนตรงนี้น่ะ
อะไร แล้วลิงข้างหลังนั่นล่ะ
ลิงข้างหลังข้างหลังไหนน่ะ
ข้างหลังเธอ
ว้าวเจ้าว่าเจ้าว่าเจ้าว่าแม่จ๋าแม่เจ้าช่วยด้วยโอ้โหตายแล้วลิงมันมาตอนไหนเนี่ย
มันขึ้นมาจากน้ำฉันก็คิดว่ามันคือเธอนะ
โอ้ใจก็หนีเลยอย่างนี้วายหนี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 
โอ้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 
วาย
ตายเธอเธอเปลี่ยนร่างจนแบบว่า
โอ้ โอ้มันตีอย่างว่องไวเลยนะ
เฮ้ยมันเข้าเขาวงกตไปแล้ว โอ้ย
โอ้ยฟื้นแล้วฟื้นแล้วให้ตายแต่เจ้าลิงเมื่อกี้มันไปไหนแล้วน่ะ
ฟื้นแล้ว โอ้โอ้มันเข้าเขาวงกตไปแล้วนะภาพจำสุดท้ายที่ฉันเห็นโอ้โอ้นั่นไง
ใช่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  โอ้นั่นนั่นนั่นมันออกมาแล้ว โอ้ยมันออกมาแต่มันออกไม่ได้แต่ชายเกิลเฮ้ยแต่มันลงไปข้างล่างได้น่ะแปลกมากเลยแฮะ
เอ อ เอ้ย
ฉันว่าตานี้ต้องเป็นตาที่ง่ายแสนง่ายสำหรับพวกเราแน่เลยเพราะว่า
ใช่
มันไม่สามารถที่จะขึ้นมาจัดการเราได้ทั้งๆที่มันเป็นลิง
จริงด้วยปกติลิงมันต้องปีนต้นไม้ได้นี่เลย
เสียชาติเกิดมากเลยเจ้าลิงน้อยจ๋านี่แน่ขอจัดการเลยละกันถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะ
แน่ อย่างนี้เราก็เอาตัวรอดในเขาวงกตได้แบบไม่ต้องเดินในเขาวงกตนะส
ถูกต้องนี่เลยโยนระเบิดอาบน้ำมนต์ลงไปว้ายตายแล้วตายแล้วเย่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 
ิ ชื่อ เออบันนี่เธอระวังระวังระวังอ่าอ่าอ่าโอ้มันเฮ้ยเท
โอ้ ฮ่าพอดีหนีทันในที่สุดเราก็จัดการมันได้นะ
ว้าว เจ๋งแฮะที่นี้เราก็รอกลับบ้านกันสบายๆเลยสิ
ใช่ เอ้ยท่านี้เราก็รอกลับบ้านเท่านั้นแหละเออปีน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 
เพราะเรา จัดการสัตว์ประหลาดในเขาวงกตเรียบร้อยแล้ว
จริงด้วยเฟิบงา
ชึ บ
โอ้ยว่าแต่ร้อนมากเลยนะช่วงนี้เนี่ย ฉันขอไปอาบน้ำว่ายน้ำเล่นสักหน่อยนะ
ร้อนสิ โอ้ใกล้สงกรานต์แล้วฉันให้เธอลงเล่นน้ำสบายใจไปเลย
เล่นน้ำสบายใจเล่นน้ำสบายใจจ๋อ
จ๋อ
เอ้ย เออเออเออมีเงาตะคุ่มตะคุ่มว้าย
เออ เย้
โอ
ยอ้าเออเออมั้นมันลากเธอไปได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเลย
เออฉันว่าน้ำยาที่ฉันเทลงในน้ำน่าจะมีผลอะไรสักอย่างทำให้ลิงมันออกมาได้น่ะ
เออเออเออ เออเออเอ้ยเฮ้ย โอ้ ยจริงด้วยตอนแรกฉันก็คือคิดว่ามันเป็นเธอมาตลอดตอนนี้มันโผล่มาอีกแล้วโอ้ มาอีกหนึ่ง
เออฉันว่า นอนเล่นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
โอ้มาอีกสอง โอ้สามบันนี่น้ำยาเธอมีปัญหาแล้วแหละ ตายแล้วเขาวงกตนี้จะมีแต่ฝูงลิง